M. Night Shyamalan นะครับผมผู้กำกับที่เคยทำให้เราแบบว่าแบบหักมุมจนเหวอแดกอย่างไอ้ The Sixth Sense หรือว่าเรื่องอื่นๆนะ ก็อ่ามาทำหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเขาก็มีจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดแบบหนังเรื่องหลังๆที่เคยแย่แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาดีอีกแล้ว หลังจากเรื่อง The อะไรอะ The Visit Split ที่มันมีคนหลายบุคลิกในในคนเดียวกันอะนะยี่สิบสองบุคลิกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เนี่ยจนมาถึงเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนังจะเป็นยังไง แต่ไอเดียน่าสนใจมากผมได้ข่าวว่าไอเดียเขาคืองี้ เป็นคนที่เข้าไปอยู่ในสถานที่หนึ่งแล้วก็แก่เร็วขึ้นนะ <laughs> ชื่อหนังชื่อว่า Old เออเป็นยังไงไปดูกันเลย
Are we there yet?
This beach, it's beautiful.
เนี่ยเหมือนไปเกาะหนึ่งไป beach หนึ่งอะไรเงี้ย
Come on, let's play hide and seek.
แล้วเขาจะอายุเร็วขึ้นหรือเปล่า
Have you seen my children?
เหมือนเวลามันผ่านเร็วขึ้นหรือยังไงอะ
He was six years old this morning.
เฮ้ยไอ้นี่ที่เล่นไอ้ Hereditary นี่หว่า
Mom, I'm scared.
โอ้
There's something wrong with this beach.
We were chosen for a reason.
โอ้
I don't know. I can't think.
เฮ้ย
Old. Only in theaters this summer.
Are we there yet?
This beach, it's beautiful.
My swimsuit is hurting.
อันนี้คือมันจบแล้วเหรอ อันนี้มันให้เราเล่นดูอีกรอบเหรอหรือยังไง
Have you seen my children?
Mom, I'm right here.
He was six years
อ๋อคลิปนี้มันให้ดูสองรอบเหรอ อ่ะดูใหม่ก็ได้อ่ะ
Mom, I'm scared. There's
คือถ้าวิเคราะห์ไปด้วยเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่า
We were chosen for a reason.
มันจะต้องมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ beach นี้หรือว่าทะเลตรงนี้มันไม่ปกติแน่นะฮะ
Old.
อืม Old นะครับ
Only in theaters this summer.
ผม อืม ก็ต้องไปรอดูนะครับ ก็นี่ให้ดูสองรอบเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวดูตอนแรกดูไม่ทันนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มันก็มาแบบให้ดูสองรอบเลย ตอนแรกผมก็นึกว่า teaser จะมาหนึ่งนาที แต่ปรากฏว่าที่ไหนได้นะฮะกลายเป็นแบบครึ่งครึ่งนาทีฉะนั้นนะฮะ ฉะนั้นก็เอ่อยังไม่บอกอะไรเราเลยนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วน่าจะมีอะไรที่เป็นฉากที่น่ากลัว หรือว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างที่จะเล่นกับอารมณ์คนดูได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ จากเห็นแบบเหมือนกับใครจะต้องตกหน้าผาหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมนึกถึงแบบมีความแบบนึกถึงแบบ Midsommar ที่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน ซึ่งดูแล้วเหมือนจะมีความสวยงาม beach ดูสวยงามชายหาดดูสวยงามใช่ไหมไอ้นั่นก็เหมือนกันไอ้ Midsommar เนี่ยมันก็จะแบบไปในหมู่บ้านที่ทุกคนแต่งตัวสีขาวใช้ชีวิตแบบสมถะใช้ชีวิตแบบอะไร slow life แล้วทุกอย่างดูสวยงามแต่จริงๆแล้วแม่งมีความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ แล้วก็มีความสยองอยู่ในนั้น ยิ่งสว่างยิ่งน่ากลัวนะครับสำหรับเรื่องนั้น แต่เรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันจะมีความลึกลับบางอย่างที่จะอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นนะฮะ ก็ต้องไปดูว่า Old มันจะทำให้คนเนี่ยแก่เร็วขึ้นได้ยังไง <laughs> อย่างตะกี้ฉากที่มันมีแบบท้องที่กำลังจะแบบว่าอยู่ดีๆท้องโตหรืออะไรอย่างงี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วตัวละครจะรับมือกับมันยังไงนะครับ ก็รอดูว่า M. Night จะกลับมาในแบบไหนนะ แต่ว่าถือว่าไอเดียถือว่าสดใหม่อยู่นะแล้วโอ้เราว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อยากเห็นงาน M. Night แบบดีๆ เหมือนช่วงยุคแรกๆของเขาจังเลยนะฮะ ก็ถือว่าช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเป๋ๆไปนานมากเลย แต่ว่าเขาตอนนี้เชื่อว่าเขากลับมาได้แล้วนะฮะ ก็ไปรอดูว่าเขาจะสร้างความว้าวอะไรให้กับโลกภาพยนตร์อีก หรือว่าจะมีการหักมุมอะไรอย่างที่เขาถนัดหรือเปล่า แต่จริงๆยังไม่ต้องไปคาดหวังหรอกหักมุมอ่ะ เพราะถ้าเราคาดหวังแล้วมันไม่หักมุมมันก็จะ fail ไง ฉะนั้นก็แบบลองไปดูแล้วกันว่าหนังจะ เล่าอะไรนะฮะ คิดว่าน่าจะมี trailer ตามมานะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีหนึ่งครับ โอเค ใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big Napat Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมีคลิปรีวิว Reaction แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับหนังแล้วก็เรื่องอื่นๆ มาแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ